ฮัลโหล ฮัลโหล สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมุสุขุสุคน <laughs> โอ้มื้อนี้ตื่นแต่เช้า หลังจากบุญบั้งไฟแล้วแล้วเนาะ สิพาไปเบิ่ง
อ่า เพิ่นฝังถั่วงอกไว้แคมผา
บ่เคยเห็น <laughs> จักเขาลักไปกินเบิดแล้วบ่จักเจ้าของเพิ่นว่าไปสิพาไปเบิ่งเนาะ ขวดแล้วขวด ยังอยู่หรอ โอ้
ยาวเว้ยล่ะ
มาจากมือเอา
มาที่มือ <laughs> มันมาหลายมือมาแบบเป็นคืนมันก็ยาวแต่มือนะมันตี
อ๋อ
มันมาแบบเป็นคืน
มามื้อวานบ่นี่
คำว่าหมาในภาษาท้องถิ่นคือการเอาเม็ดถั่ว
มามือมันจะมาอ่ะ
โอ้
เขียวไปแช่น้ำไว้ก่อนเนาะ
สามมื้อเนาะ
ประมาณคืนหนึ่ง แช่ประมาณคืนหนึ่งก็สิเอิ้นว่าหม่าคืนหนึ่งเนาะ หากแช่น้ำได้ที่แล้วก็เอามาฝังดินไว้
ซึ่งเป็นลุ่มๆนี่เขากลับมาถั่วงอกอุ้ยเห็นเด้ของไผ่นี่
เรื่องเลยของกูได้เลยเนี่ยเอาต้องฟังก่อนนะ
สิเป็นหมากเลยเด้
มาฝนมา
อุ้ยฝนมา ว้ายฝนตก
โอ้ยยาวโพดเด่น
โอ้สิกินยังไงตัดหากออกนั่งหน่อย เอาซอยกัน
เฮ็ดไม่เป็น เฮ็ดไม่เป็นนะเขาเฮ็ดมันม่นเลย
ยาวแห้งสุด
ก็ว่าสิบ่มาขวดหวานเงินว่ามันสั่นนะ ต้องฟังในบ่แตก
ฝนตก เปียกบ่นี่
อู้โตเปียกเลย
ฝนตกฝนตก
เดี๋ยว ตาสมาหายาวแต่ฮะ
สิกินจังไดวันนี้หากยาวเป็นยาว
ปุ๊บเลยเดี๋ยวมัน
ฝนตกห้าม
อ้าย ฝนตก อันนี้แม่นเพิ่นแช่ในถั่วเขียวไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วเพิ่นก็เอามาฝังดินไว้เนาะ
ยามถั่วงอกริมโขง
พอฝังดินแล้วก็ได้ประมาณสามคืนก็
เด้ลงมาแรงว่า
ก็สิยาวคือเห็นนี่แหละเนาะ
หอบแลนหอบแลน
ฝนตกฮำกล้องเราแล้วพี่น้อง
เอาพอเลย
เอาส่ำนี้บ่เป็นหยังนะ อภัยได้ <laughs> ดีที่กล้องเรามีความกันน้ำน้อยหนึ่ง
มันลงละ โอ้ยยาวโพด มาแรงว่าอันนี้ดีเลย
สิลักของคนข้างๆบ่ทันไปฝนตกแล้ว
โอ้ยฮ้อน
ลงมาบ้านต้นนี้ฮะ
อุ้ยคือฮ้อนค่ะ
โอ้ยก็ลงมาห้องมามันบ่ได้แตกตา
เนาะ
เพราะมันแตกตาสิว่าอย่ามันยาว
ร้อนค่ะ
โอ้
อืมคืออยากตกก็ตกคืออยากเศร้าก็เศร้าฝนก็ได้ โอ้
ฝนเป็นไบโพล่า ไปเบิ่งซ้อนใหม่กันนะฮะ
ข้อดีของการฝังถั่วงอกใส่ดินทรายก็คือ
น้ำมันไหลขึ้นทางสีบ่อ๋อ
เฮ็ดให้ถั่วงอก มีอายุ
อะไรลูกนี่อะไรขวน
หลายวันขึ้นหลังจากขึ้นจากทรายแล้วสิเพิ่นสิอยู่ได้ประมาณ ห้าวันเนาะกว่าเพิ่นสิเน่า วันที่สาม วันที่หนึ่ง สอง สามก็ยังยังกินได้ปกติก็ยังคงความงาม วันที่สี่ วันที่ห้าก็ยังกินได้ แต่ว่าวันที่ห้าความงามอาจสิลดลงหน่อยหนึ่ง แต่ก็บ่ถึงขั้นเน่าจั่งซี้เนาะ
คือซื่อๆ มองปลาหน่อย
โอ้ยป่า
ปลาหน่อยเต้นน้องแดงน้องแดง อยู่สูงสูงตี ลงมาคาเดียวหัวเปียกฝนตกหับ
ข้าวหอมก็บอกข้าวหงอเขาฟัง ขายน้ำซื้ออื่นแต่ว่าเขาก็ฟังในกินเองค่ะ
นะ ตกมาอีกอะ โอเคนี่เขาก็พามาขวดถั่วงอกสำนีเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย ส่งสิตกเบิดมือมื้อนี้พุ่น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่